จากนโยบายครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น โยกย้ายกลับภูมิลำเนาด้วยความโปร่งใส ไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สู่ระบบ TRS และนี่คือเสียงสะท้อนจากคุณครูที่ได้ย้ายผ่านระบบ TRS
ก็ชื่อคุณครูปานวจีบุญยบุตรค่ะ ปัจจุบันสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดประสาทวิถีค่ะ ก่อนที่จะย้ายก็คือช่วงพฤศจิกาธันวาก็เริ่มศึกษาข้อมูล พอถึงวันที่ 16 มกราค่ะ ที่เขาให้ยื่นเข้าระบบตอนประมาณตีห้า 6 โมงเลยค่ะ เป็นคนสับเปลี่ยนคนแรกของเขตด้วย <laughs> ที่ขอยื่นนะคะ ของคุณครูคือย้ายไปอยู่กับสามีนะคะ หนึ่งเลยช่วยในลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นในเรื่องของค่าน้ำมันนะคะ อีกหนึ่งอย่างคือการที่เราไปอยู่ใกล้โรงเรียนอยู่ในบ้านพักในที่โรงเรียนนะคะ ก็สามารถทำให้เรา พัฒนาศักยภาพตัวเองได้มากขึ้น มีการเตรียมการสอนตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเอา ความรู้ต่างๆที่เราพัฒนาในมาให้กับเด็กๆนักเรียนต่อไปค่ะ